น้องครับ สวัสดีตอนแลงๆครับ ครับเราลงมาเกาะหญ้าเนาะครับเนาะ นี่เป็น เครื่องมือเกาะหญ้าครับ นี่ครับวิธีเฮ็ด นี่ครับ เป็นเกลียวเนาะครับเนาะ เป็นเกลียวเราเอาเสียวมา เกาะหญ้าครับ นี่ครับเฮ็ดง่ายๆครับ ดัดให้มันโค้งๆครับพี่น้อง ไปของเวลานะเราก็บ่ได้ก้มครับเราก็ ยืนเกาะแนวนี้ครับพี่น้อง นี่คือวิธีการครับ เกาะหญ้าครับพี่น้อง นี่ครับเราบ่ต้องก้มครับ บ่ได้ก้มเลยครับพี่น้องครับ เราบ่ได้ก้มครับย่างเกาะดึงมาสบายๆครับ วิธีการง่ายๆครับ ทุ่นแรงไปหลายๆครับ พี่น้องบ่ต้องก้มๆเงยๆครับ ยืนเกาะไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับนี่ ง่ายๆครับ พี่น้องเห็นบ่ครับ ว่าหญ้ามันขาดเป็นปุยๆครับบ่ได้ก้มครับ ตัดมันไปเลยครับ เพื่อบ่ให้มันเกิดทันเขาครับพี่น้อง นี่คือวิธีครับ นี่ครับวิธีครับเบิ่ง เบิ่งครับวิธีเฮ็ดง่ายๆครับใส่ด้ามครับเกี่ยวครับเฮ็ดโค้งๆครับพี่น้อง เฮ็ดง่ายๆครับ เอาไปใส่ได้ครับบ่ต้องไปก้มๆเงยๆครับพี่น้องครับ วิธีเฮ็ดเกาะหญ้าเนาะครับเนาะ เกาะหญ้าเราบ่ต้องก้มครับเราใส่ด้ามเกาะ แบบสบายครับ นี่ครับพี่น้อง เรามาลงมาเกาะขยายามมื้อแลง วิถีชีวิตบ้านๆครับ นี่คือวิธีเฮ็ดเครื่องมือเกาะหญ้าเนาะครับเนาะพี่น้องสนใจก็เอาไปใช้ครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ นี่คือเกี่ยวเกาะหญ้าครับ มีด้ามครับ บ่ต้อง บ่ต้องไปก้มๆครับ จับดึงมาดึงมาครับเนี่ย สบายครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อคลิปนี้ประโยชน์ครับผม สวัสดีครับ